ร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์หรือจ่าวิรัตจะทำโครงการปันสุขปันน้ำใจควักเงินกว่า 3 ล้านบาทแจกถุงปันสุขให้ชาวบ้านตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักพร้อมทุนการศึกษาให้เยาวชนร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน
การจัด มอบถุงยังชีพให้กับประชาชน ชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก เราได้เริ่มจัดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อช่วงที่มีเชื้อไวรัสโควิดระบาดเริ่มแรก ๆ เลยนะครับนะเราก็ได้เห็นความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะครับ ที่ไม่สามารถจะทำ ธุรกิจส่วนตัวค้าขาย หรือจะทำมาหากินตาม ที่เคยปฏิบัติได้นะครับทำให้ ครอบครัวนะครับได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องรายได้นะครับ ทางโรงงานปลาร้าจ่าวิรัชจ่าวิรัชเอาเลทแล้วก็จ่าวิรัชฟู้ดนะครับ ก็คำนึงถึงความสำคัญนะครับกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความลำบากในครั้งนั้น จึงได้คิดโครงการขึ้นมาว่า เราจะทำอย่างไรถึงจะช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มีความสุขในยามที่มีเชื้อไวรัสระบาดได้ เพราะฉะนั้นเราจึงคิดกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะจัดถุงยังชีพนะเพื่อจะมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสร้าง กำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ต่อสู้กับเชื้อโรคตัวนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ ด้วยและรณรงค์ให้ทุกคนนะครับ สวมหน้ากากอนามัยให้ ทุกคนล้างมือล้างไม้ตามให้ถูกสุขลักษณะที่ทางรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำมานะครับ เราจึงได้เริ่มจัด โครงการ มอบถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน จากเราแจกถุงยังชีพแล้วนะครับ เราได้มีอาหารเนี่ยนะครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่มาในวันนี้นะครับ กลับไปบ้านมีอาหารไปให้ด้วย ท่านไปหุงข้าวอย่างเดียวสามารถจะ รับประทานได้เลย เพราะว่าเราจะอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่พี่น้อง เพราะอาจจะกลับเย็นหน่อยจะเสียเวลาในการไปหุงหาข้าวปลากินนะครับ เราได้จัดอาหารไว้สำหรับไว้ บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องได้กลับบ้านไปรับประทานด้วยนะครับ
ขณะที่ทุนการศึกษามอบให้กับนักเรียนจาก 4 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนอนุบาลพยุหคีรี โรงเรียนวัดบ้านบน โรงเรียนวัดเขาบ่อพลับ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาบ่อพลับ โรงเรียนบ้านเขาไม้เดน จำนวน 395 ราย ทุนละ 1,000 บาท คิดเป็นเงิน 395,000 บาทค่ะ